เข้าสู่รายการวจนะแห่งความเที่ยงธรรม เป็นรายการที่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากหนังสือมะอาลิมุซซุนนะห์อันนะบะวียะห์ ที่เขียนโดยเชคอะห์หมัด ซอและห์ อัชชามี รอฮิมะฮุลลอฮ์ และหะดีษที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้เป็นเรื่องของ การเอียติกาฟของสตรีในเดือนรอมฎอน รายงานจากท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮากล่าวว่า ในขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กำลังทำการเอียติกาฟในช่วงสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน ฉันจึงกางเต็นท์ให้ท่านนบี หลังจากที่ท่านนบีละหมาดซุบฮีแล้ว ท่านนบีก็เข้าไปอยู่ในนั้น ต่อมาท่านหญิงฮับซอห์ได้ขออนุญาตจากท่านหญิงไอชะห์เพื่อตั้งเต็นท์บ้าง ท่านหญิงไอชะห์จึงอนุญาต และเมื่อท่านหญิงไซนับบินติญะฮ์ได้เห็นเข้า นางจึงได้กางเต็นท์ของนางบ้าง ครั้นเมื่อถึงรุ่งเช้า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เห็นเต็นท์หลายหลังตั้งอยู่ในมัสยิด ท่านนบีจึงถามว่านี่คืออะไร และเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับคำตอบว่าบรรดาผู้หญิง ได้มาตั้งเต็นท์ในมัสยิดด้วยเช่นกัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวว่า พวกเธอทำเช่นนี้ เพราะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหรือ หมายถึงทำไปเพราะต้องการทำอิบาดะห์จริงๆ หรือเพื่อแข่งขันกัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้ยกเลิกการเอียติกาฟของท่านในเดือนนั้น และไปทำเอียติกาฟในสิบวันสุดท้ายของเดือนชาววานแทน บันทึกโดยบุคอรีและมุสลิม จากความหมายของหะดีษบทนี้ การเอียติกาฟของสตรีนั้น เป็นที่อนุญาตให้กระทำได้ ตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อนุญาตให้ภรรยาของท่านทำ และต้องทำในมัสยิด เช่นเดียวกับบุรุษ ไม่สามารถทำที่บ้านได้ และในมัสยิดนั้นควรมีสถานที่เฉพาะสำหรับสตรี เพื่อรักษาความเป็นส่วนตัว และการเอียติกาฟของพวกนางนั้น ควรทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่เพื่อการแข่งขันหรือโอ้อวดต่อกัน และจากหะดีษนั้น ทำไมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงยกเลิกการทำเอียติกาฟของท่านในปีนั้น เหตุผลก็เพื่อเป็นการสอนว่าการเอียติกาฟนั้นต้องกระทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่ใช่เพื่อต้องการแข่งขันหรือโอ้อวด และเพื่อป้องกันไม่ให้มัสยิดแออัด จนส่งผลต่อการทำอิบาดะห์ของผู้อื่น และนี่อาจเป็นเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ต้องการป้องกันความไม่เหมาะสมที่อาจเกิดขึ้นจากการมีสตรีจำนวนมากอยู่ในมัสยิดเป็นเวลานาน และเงื่อนไขสำคัญสำหรับสตรีที่ต้องการเอียะติกาฟในมัสยิดคือ นางต้องได้รับอนุญาตจากสามีหรือผู้ปกครองของนางเสียก่อน จึงจะสามารถทำได้ และต้องทำในมัสยิดที่มีการละหมาดญะมาอะห์เป็นประจำ และในมัสยิดนั้นต้องมีสถานที่เฉพาะสำหรับสตรี เพื่อป้องกันความไม่เหมาะสมที่อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่ทันได้ระมัดระวัง แต่การที่สตรีต้องการที่จะไปเอติกาฟนั้น นางก็จะต้องไม่ละทิ้งหน้าที่ของนางที่มีต่อครอบครัว เพราะเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า เช่น การดูแลลูกหรือสามีของนาง และได้มีรายงานจากหะดีษอีกบทหนึ่งที่พูดถึงการเอติกาฟของผู้หญิงไว้ว่า ท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮากล่าวว่า ภรรยาคนหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เคยทำการเอติกาฟ ในขณะที่นางอยู่ในภาวะมุสตะฮาฎอฮ์ คือมีเลือดไหลผิดปกติ ซึ่งนางได้เห็นน้ำสีแดงและสีเหลือง ไหลออกมาจากตัวนาง และบางครั้งพวกเราก็ได้วางกะละมังรองไว้ด้านใต้ตัวนาง ขณะที่นางทำการละหมาด บันทึกโดยบุคอรี จากความหมายของหะดีษบทนี้ ได้มีการพูดถึงกรณีของสตรี ที่มีเลือดไหลผิดปกติ ที่ภาษาอาหรับเรียกว่ามุสตะฮาฎอห์ ขณะเอียติกาฟ ซึ่งมุสตะฮาฎอห์นั้นไม่เหมือนกับประจำเดือน จึงสามารถละหมาดและทำการเอียติกาฟได้ แต่จำเป็นสำหรับนาง ที่จะต้องป้องกันไม่ให้เลือดเปื้อนมัสยิด เช่นใช้ผ้าอนามัยหรือทำความสะอาดอยู่สม่ำเสมอ จากหะดีษบทนี้แสดงให้เห็นว่า ศาสนาอิสลามนั้นมีความยืดหยุ่นและไม่เป็นภาระเกินไปสำหรับผู้ใด สำหรับใครก็ตามที่ต้องการทำอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และข้อดีของการเอติกาฟของสตรีคือ ถือเป็นการอนุญาตให้สตรีได้ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะเป็นโอกาสในการแสวงหาความใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเป็นเวลาที่เหมาะสม ในการขัดเกลาจิตใจของพวกนางและตัดขาดจากสิ่งรบกวนทางโลก และยังเป็นโอกาสที่ดีในการขอดุอา และใคร่ครวญถึงการใช้ชีวิตบนโลกดุนยานี้ และยังถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเพิ่มพูนอิบาดะห์ของพวกนางอย่างเช่น การอ่านอัลกุรอานเป็นต้น ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานความช่วยเหลือ ให้การทำอิบาดะห์ของเราในเดือนรอมฎอนนั้น ประสบความสำเร็จทั้งในโลกนี้และโลกหน้า และขอพระองค์ทรงขจัดสิ่งที่ไม่ดีให้ออกห่างจากตัวเรามากที่สุด เพื่อที่เรานั้น จะได้เข้าไปใน สวนสวรรค์ของพระองค์และอยู่ในนั้นตลอดกาล ร็อบบิซิดนาอิลมันวะรซุกนาฟะฮมันอัลลอฮุมะฟักกิฮนาฟิดดีนวะอัลลิมนะตะวีล วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์